โอเคครับใกล้เสร็จยังครับ
เดี๋ยวจะเก็บใส่กุ้งก่อน
เมนูอะไรครับเมนู
ผัดเห็ด ใส่ผักคะน้าหน่อยนึง
เห็ด lobster เมืองไทยมีไหมครับเห็ดแบบนี้ครับ
ไม่มีไม่มี
ผัดเห็ด lobster ใส่กุ้ง
ต้องใส่กุ้งทีหลังใส่ก่อนแล้วกุ้งจะแข็ง
เมนูลูกครึ่งครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง
ว่าจะใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเอง ใส่หอมหัวใหญ่จะนิดนะ เดี๋ยวเขาสุกแล้ว ไม่เหยาะน้ำไม่เหยาะอะไรเราใส่ไอ้นั่นใส่เนยน้ำมันเนย กินเห็ดหน่อย
อืม
เปรี้ยวๆง่าย
อืม เหมือนกุ้งครับรสชาติเนื้อเหมือนกุ้ง
ใส่หอมหัวใหญ่นิดนะ
อืม ใส่หน่อยนึงนะ
เอออ่ะ
อือหือ นี่ครับของแท้ ผัดเผ็ด ผัดเห็ด แต่เนื้อรสชาติเห็ดเหมือนเนื้อกุ้งมังกร อือหือ น้ำตาลนิดนึงครับพอดี เห็ดเนื้อไก่ถ้าผัดแบบเดียวกันนี่ก็จะอร่อยเหมือนกัน
เอาเก็บไปเลยว่าน้ำที่ซักเลย
โอเคครับแม่ครัวเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ได้เวลา พักผ่อน